างเลยเสียงแปลงบางเสียงอะไรคล้ายๆดนตรีไม่ประสานเสียงนะ แต่ตอนหลังพอเขาเข้าใจปั๊บมันอินก็ไปถึงใจแล้วนะโอ้ตอนนี้สวดได้ใจเลยเนี่ยวิถีพุทธมันต้องเป็นอย่างนี้ครับ แต่นี่ผมก็ถามท่านอย่างในในที่ทำงานของท่านเนี่ย เราเห็นอะไรที่มันไม่ดีไม่งามแล้วเราเนี่ย ทำได้ไหม เราแก้ปัญหานั้นได้ไหมเห็นกระดาษมันตกอยู่เนี่ยเราเป็นผู้จัดการหรือเราเป็นคนแหมแต่งตัวสวยหน้าเคาน์เตอร์ ฉันไม่เก็บไม่ใช่หน้าที่ฉันพันโลงมี ถ้าเราคิดอย่างนี้ยังไม่ใช่วิถีพุทธหรอกครับ ถ้าวิถีพุทธเนี่ยเราต้องเก็บมาใส่ทิ้งขยะ เข้าใจนะครับหรือใครจะลืมข้าวลืมของถ้าเป็นวิถีพุทธนะเราจะเก็บรักษาให้เขาอะ รอเจ้าของเขามาเอา นะถ้าเป็นวิถีพุทธ มันจะเป็นอย่างนั้นครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ยทั้งหกเจ็ดแปดข้อเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าถ้าเราเข้าถึงได้นะด้วยวิธีปฏิบัติให้เกิดมีขึ้นกับใจตัวเอง เราจะเป็นบุคคลอีกประเภทหนึ่ง เป็นบุคคลที่เจริญทำอะไรก็ smooth ราบรื่นแล้วก็ชีวิตหน้าที่การงานก็เจริญ และการมาทำงานให้กับบริษัทหรือหน่วยงานอะไรก็ตาม ที่เราใช้ความรู้ของเราไปรับจ้างเขาทำงานสิ้นเดือนเขาก็ให้เงินเดือนเรามาอย่าลืมนะเขาเหมือนพ่อแม่คนที่สองของเรา ผมสอนลูกศิษย์ผมที่ ที่ไปทำงานเนี่ย พ่อแม่คนแรกให้กำเนิดเนื้อหนังมังสาตัวนี้รูปนามตัวนี้ แต่ใหญ่มาครูอาจารย์เป็นพ่อแม่ถัดมา พอผ่านจากครูอาจารย์มาก็ไปทำงานไอ้หน่วยงานนั้นเป็นพ่อแม่ที่เลี้ยงเขาต่อ ให้เงินเขาดำรงไอ้ชีวิตอยู่ได้วันๆหนึ่ง นะครับ เป็นพ่อแม่ตอนนี้การจะประพฤติปฏิบัติต่อพ่อแม่ถึงแม้ว่าเราไม่ได้คลอดจากเขาแต่เขาเป็นเสมือนพ่อแม่ที่รับผิดชอบชีวิตเราเป็นช่วงเป็นช่วง ตอนที่เขาอยู่กับครูบาอาจารย์เขาก็ต้องประพฤติปฏิบัติทำไงมันถึงจะดีกับครูบาอาจารย์เช่นเดียวกันเมื่อไปทำงานแล้วทำยังไงมันถึงจะดีกับหน่วยงานของเขา ผมก็มีลูกศิษย์ผมก็สอนเขาว่าบอกลูก พ่อแม่ให้กำเนิดลืมไม่ได้นะ พอให้กำเนิดเราต้องหาทางตอบแทนให้ได้ที่สุด นะ อันที่สองครูบาอาจารย์เนี่ยที่ให้ความรู้ให้เราได้ไปประกอบให้อาชีพนำความรู้นี้ไปประกอบอาชีพได้เงินได้ทองมาเนี่ยเราก็ลืมไม่ได้นะและอันที่สามคนที่เขาให้งานเราทำเนี่ยเราก็ลืมเขาไม่ได้เราต้องทำดีกับเขา ทุกครั้งที่เราไปทำความดีใดๆมาเนี่ยเราต้องอุทิศบุญกุศลให้กับพ่อแม่ที่เขามีบุญคุณเหล่านี้ นี่ผมบอกอย่างนี้เลยนะก็ลูกศิษย์ผมอะแล้วในลูกในที่สุดเนี่ยพวกนี้เจริญหมดเลย มันเจริญหมดเลยมันไม่มีวิบัติมันเป็นคุณธรรมเลยอะ เนี่ยวิถีพุทธมันจะต้องเป็นอย่างนี้ มีลูกศิษย์คนหนึ่งแกออกไปแค่สามสี่สี่ปีจากคนไม่มีเงินจากคนจนที่ผมจะต้องออกเงินทุนให้เรียนเนี่ย พอจบมาปั๊บเนี่ยแกก็ไปทำงานบริษัท ผมก็สอนแกต่อถึงว่าบริษัทก็ต้องทำความดีเหมือนกับพ่อแม่เราอย่าไปคิดว่าเขาเป็นเจ้านายเขาเป็นบริษัทเราต้องไปรับจ้างไม่ใช่ มันเหมือนครอบครัวเราทำความดีได้เต็มใจเต็มร้อยแล้วในสุดไอ้เด็กคนนี้มันเจริญ เจริญก็คือภายใน สามสี่ ปีนั้นสามารถจะมีเงินซื้อที่ดินให้พ่อแม่ทำไร่ทำนาได้ทั้งๆที่เคยอาศัยก็อยู่ไม่มีที่เลยนะ อยู่มาก็สร้างบ้านให้พ่อแม่อยู่ซื้อรถให้ตัวเองขี่ขณะเดียวกันด้วยความดีด้วยคุณธรรมของเขาเนี่ยผลักดันเขาต้องไปเป็นตัวแทนต่างประเทศ ทำงานระดับสูงขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะวิถีพุทธถ้าเข้าถึงใจใครได้มันงอกงามทุกคนเลย ทำไมเราไม่ให้มันวิถีพุทธมันเข้ามาถึงในตอนที่เรายังหนุ่มๆสาวๆเล่า มันจะได้งามไปตั้งยาวนานนะ หรือจะรอให้มันแก่ซะก่อนแล้วมันถึงจะให้วิถีพุทธเข้าถึงใจมันก็บานนิดเดียวเดี๋ยวมันก็เหี่ยวแล้ว <laughs> ใช่ไหมถ้ามันให้มันบาน คำฟ้าเลยไม่ดีเหรอใช่ไหม เออเป็นอย่างนั้น <laughs> ไม่ต้องดูใครผมก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างอะ บางทีผมไปไปบรรยายไปสอนเขาให้ถึงให้ความจริงต่างๆเหล่านี้ บางทีบางครั้งมันจำเป็นนะต้องพูดแรงนะอย่างที่วันนี้พูดดีมากเลยผมไม่ได้แรง เพราะเรารู้สภาพจิตใจ บางคนที่อีโก้ อัตตาสูงๆไอ้ความเห็นแก่ตัวมากๆโอ้โหบางทีต้องพูดแรงนะเสร็จแล้วต้องขออภัยเขาด้วยนะครับ เห็นไหมสรุปสุดท้ายก็คือว่า ท่านดูให้ดีนะท่านมีพวกนี้อยู่ในใจหรือยังถ้ามีแล้วเนี่ยมันจะเป็นวิถีพุทธแน่นอนเลยหนึ่ง มีปัญญาอย่างรู้ในหน้าที่การงานดี เรียนอยู่เสมอเลยเรื่องเสริมสวยนี่จะทำยังไงต้อง มันความรู้ศาสตร์ใหม่ๆเกี่ยวกับเสริมสวยมันจะต้องมาทันทีรู้หมดทุกอย่าง เขาเรียกว่าเป็นพหูสูตรข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ไอ้จุดแรกเป็นปัญญา ไอ คิว นะ เรื่องในสายอาชีพอันที่สองปัญญาที่รู้เท่าทันโลกและชีวิตคือปัญญาที่เกิดในจิต นะภาวนามยปัญญามีหรือยังตัวท่านเนี่ยถาม อันที่สามอีโก้หรือความเห็นแก่ตัวต้องให้น้อยลงให้ที่สุดจนไม่มีได้ยิ่งดี นะวิถีพุทธต้องน้อยแล้วก็ไม่มีนะครับอันที่สี่ อี คิว จะต้องสูงอารมณ์ต้องไม่วูบวาบต้องสงบต้องนิ่ง ถ้ายังมีอารมณ์วูบวาบ ขี้เกียจมันไม่ขยันไอ้คนนิ่งเนี่ยมันขยันนะครับอันที่ห้ามีความสะอาด เป็นศีลนะมีศีลกำกับใจและกายวาจาสะอาดตามอันที่หกมีเมตตาเย็นเข้ามาใครๆก็เย็นใครๆก็อยากเข้าใกล้ โอ้อย่าไปเลยที่นั่นอ่ะไอ้พนักงานที่มันให้บริการอย่างกับแม่เสืออย่างกับแม่หมาอดนมไอ้ยานมอะไรอย่างเงี้ยนะโอ้โหอย่างนี้อย่าอย่าเข้าไปมันมีนะครับหน่วยงานบางหน่วยงานมันตะแวดตะแวดใส่ ใส่ลูกค้านะมีครับ ผมเจอมาแล้วผมยังโดนเลย เนี่ยบางหน่วยงานมีอย่างนั้นแล้วผมไม่ไม่อยากเข้าอีกเลย เนี่ยเพราะมันมันห่างไกลวิถีพุทธเนี่ย ถ้าเป็นวิถีพุทธนี่ไปแล้วเราต้องอยากใช้บริการไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นวิถีพุทธเมตตาสำคัญ อันที่หกต้องมีคุณธรรม นะคุณธรรมประจำตัวเราต้องมีเราทำหน้าที่อะไรต้องคุณธรรมมีและอันสุดท้าย จิตใจต้องเป็นผู้ให้อย่าไปคิดเป็นผู้รับ นะต้องมีใจสละมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คิดจะให้คิดจะให้คิดจะให้อยู่เรื่อยๆอยู่ในใจเป็นสันดานเลย วิถีพุทธจะเป็นอย่างนั้นนะ เหนื่อยยากไม่สำคัญ นะเพราะเราเกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยเกิดมาเพื่อเรียนรู้โลกและชีวิต เกิดมาเพื่อสอดส่องดูตัวเองอย่าไปดูคนอื่น ในทางที่เราเรียนทางโลกมันดูคนอื่น แต่ในวิถีพุทธมันต้องดูตัวเองดูสิ่งไม่ดีของตัวเองกำจัดสิ่งไม่ดีให้มันหมดไปไอ้สิ่งไม่ดีอย่าเติมเข้าไปใหม่เห็นไหม กำจัดสิ่งไม่ดีให้หมดไปสิ่งไม่ดีจะเติมเข้าไปใหม่สิ่งอะไรที่มันดีก็ใส่เข้าไปให้เต็มที่เลย แล้วก็รักษาความดีไว้นั้นวิถีพุทธมันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าใครผู้ใดทำได้อย่างนี้แล้วนะกลับมาเกิดหนนี้นะ ไม่เสียชาติเกิด ทำไมจึงบอกว่าไม่เสียชาติเกิดอ้าว ก็เกิดมามันก็มีความสุขเกิดมาก็สมบูรณ์บริบูรณ์ไปทุกอย่างเกิดมาชีวิตมันรุ่งเรืองมันไม่วิบัติไม่ต้องไปอยู่ในคุกในตารางใช่ไหม คนวิถีพุทธเขาไม่เข้าคุกเข้าตารางหรอกครับ คนวิถีพุทธเขาไม่ทะเลาะเขาไม่เบาะแว้งไม่อะไรกันหรอกครับ แต่ถ้าไม่ใช่วิถีพุทธมันทะเลาะโต้เถียงโต้แย้งมันลงไม้ลงมือลงแรงลงอะไรกัน นั่นแหละครับไม่ใช่วิถีพุทธ เนี่ยถ้าเราทำได้อย่างนี้เนี่ยกลับมาชีวิตนี้เราก็มีแต่ดูตัวเองแล้วก็พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองให้มันสดใสให้มันรุ่งเรืองให้มันสว่าง ไม่เสียชาติเกิด ทำไมจึงบอกว่าไม่เสียชาติเกิดเพราะเมื่อมันทิ้งขันร่างกายนี้ไปแล้วมันไปหาร่างใหม่มันได้ร่างดี ไม่ต่ำกว่ามนุษย์อย่างน้อยก็เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาเป็นพรหม อยากให้พวกเราไปเห็นนางฟ้าเห็นเทวดากัน จะได้รู้ว่าโอ้มนุษย์นี่ขี้เหร่มากๆเลย เทวดาไม่เห็นเขามีเมคอัพเลยแต่งามงาม ไม่เหี่ยวอะเทวดา มนุษย์มันยังเหี่ยว นั่นแหละครับของจริงนะ วันนี้พูดเรื่องจริงแต่ท่านจะเข้าถึงไม่ถึงไม่ไม่สำคัญไม่เชื่อก็ไม่ไม่เป็นไรนะแต่อย่าลืมนะถ้าไม่เชื่อเราต้องเปิดช่องนิดๆเอาไว้ วันไหนที่เราทะลุช่องไปเจอของจริงเราได้ไม่เสียชาติเกิด ไอ้คนที่โง่บริสุทธิ์ก็คืออุ้ย ฉันเข้าถึงไม่ได้มันจะไม่เป็นจริงฉันไม่เชื่อนั่นแหละครับโง่บริสุทธิ์เรียนจนจบด็อกเตอร์กันถือว่าโง่บริสุทธิ์ เข้าใจนะ ชีวิตมันยังอีกยาวไกลไม่ใช่แค่